มาริโอ้ขอโทษลิซ่าและแฟนคลับ พร้อมแจงลิซ่าไม่ได้บล็อกผู้จัดการตน แค่แซวกันเล่น เรียกว่าทำเอาหนุ่มมาริโอ้เมาเลอร์อยู่เฉยไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องอัดคลิปขอโทษน้องลิซ่า Blackpink อย่างเป็นทางการ จากกรณีที่บางส่วนของรายการ Work with Mario ผู้จัดการส่วนตัวของมาริโอ้ได้พูดว่าได้ทัก direct message ไปหาน้องลิซ่าอยากชวนให้มาร่วมงานกับมาริโอจนลิซ่าบล็อกอินสตาแกรมมาแล้วนั้น เป็นการเล่ากันแบบขำๆ แต่กลายเป็นดราม่าหนักทันทีค่ะ เมื่อแฟนๆ ได้ชมคลิปนี้ อย่างไรก็ตามค่ะ ชาวเน็ตอีกฝ่ายมองว่าการที่มาริโอพูดแบบนี้อาจทำให้ใครหลายคนเข้าใจน้องลิซ่าผิดได้ว่าบล็อกผู้จัดการของมาริโอจริงๆ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมามาริโอก็ได้ออกมาทำคลิปขอโทษกับเรื่องนี้แล้ว โดยอยากจะขอโทษแฟนคลับของน้องลิซ่าที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดหรือคิดไปอีกอย่างหนึ่งและทางหนุ่มมาริโอก็ได้ออกมาชี้แจง และแสดงความขอโทษทางโซเชียล ทั้งทางเพจและทาง YouTube Work with Mario โดยทางมาริโอได้กล่าวว่าสวัสดีครับ ผมโอนะครับ อยากจะขอโทษแฟนคลับของน้องลิซ่าทุกๆคนเลยนะครับ ที่โอทำให้ทุกคนเข้าใจหรือคิดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วที่โอแซวในคลิปนะครับ โอก็คือแซวพี่โชผู้จัดการโอเอง แล้วก็ทางลิซ่าเขาไม่ได้บล็อกผู้จัดการโอจริงๆ เขาไม่ได้บล็อกนะครับ แต่ว่าในขณะที่เราถ่ายคลิปพี่โชเปิดแล้วมันไม่มีสัญญาณครับ โอก็เลยแซวผู้จัดการโอเองนะครับ โอก็ฝากขอโทษน้องๆ ฝากขอโทษแฟนคลับของลิซ่าทุกคนนะครับ โอเองก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ขอโทษด้วยครับ และนอกจากนี้ค่ะหนุ่มมาริโอยังได้เขียนแคปชั่นอีกด้วยว่าขอโทษน้องลิซ่าด้วยที่ทำให้คนเข้าใจผิด อีกทั้งยังได้เขียนข้อความใต้คอมเมนต์อีกด้วยว่า ขอโทษทุกท่านที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีนะครับ และงานนี้แฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายค่ะ ซึ่งบางคนพูดว่าการพูดเล่นขำๆแซวทีมงานตัวเองด้วยการพาดพิงคนอื่นก็ไม่ได้นะ คุณควรพูดที่เป็น fact ไม่ใช่เอาเรื่องแต่งทำคอนเทนต์กันสนุก ยิ่งพูดถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงมากๆ อย่างน้องลิซ่าก็คือยิ่งต้องระวัง เพราะน้องมีทั้งคนรักและแอนตี้ มันเป็นช่องทางให้แอนตี้โจมตีน้อง แล้วพอมันแพร่กระจายข่าวออกไป แล้วถ้าเรื่องนี้ลามไปถึงระดับอินเตอร์ คุณรู้ไหมมันจะส่งผลเสียหายขนาดไหน เรื่องเริ่มจากพวกคุณ แต่จบที่น้องลิซ่าโดนด่า เพราะฉะนั้นก่อนจะพาดพิงถึงใครต้องระวังคำพูดให้มากๆ และนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนคลับบางส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ